สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ มีแต่ความแห้งแล้งแล้วก็ร้อนระอุไปแทบจะทุกหัวระแหงเลยนะคะทุกคน บัวบุษบงก็เลยนำภาพบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยามาฝากกันค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้คลายความร้อนกันลงไปได้บ้างนะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงที่ไหลผ่านกรุงเทพมหานคร และก็บางช่วงของจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งบัวบุษบงก็ได้มีโอกาสนั่งเรือเที่ยวนะคะ จากท่าเรือสาทรไปยังท่าน้ำนนท์ค่ะ โดยเป็นการนั่งเรือไปกลับนะคะทุกคนค่ะ การเดินทางโดยทางเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เราก็จะได้เห็นทัศนียภาพของสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะทุกคน ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นอกจากเราจะเห็นทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นก็คือเรือค่ะทุกคน เรือนานาชนิดนะคะ ที่สัญจรอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็จะมีตั้งแต่เรือข้ามฟากนะคะ จาก ท่าต่างๆของฝั่งพระนคร ไปยังท่าต่างๆของฝั่งธนบุรีค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีเรือโดยสารนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะวิ่งระหว่างกรุงเทพไปยังนนทบุรีนะคะทุกคน และนอกจากนี้ก็จะมีเรือ โดยสารรับจ้างนะคะ ซึ่งก็จะมีให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะค่ะทุกคน รวมทั้งมีเรือท่องเที่ยวด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเรือท่องเที่ยวนี้นะคะ ก็จะมีหนาแน่นในช่วงของวันหยุดราชการ และก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะทุกคน และนอกจากนี้นะคะ ใน การสัญจรทางเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยานี้นะคะ เราก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นเรือลากจูงนะคะ ซึ่งเป็นเรือลำเล็กๆนะคะ ลากจูงเรือสินค้าขนาดใหญ่ค่ะ ค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศไทยนั้นนะคะ เกิดจากการรวมตัวกันของแม่น้ำสายหลักๆดังนี้ค่ะ ปิง วัง ยม น่านค่ะ แม่น้ำปิงนะคะจากจังหวัดเชียงใหม่ ไหลผ่านจังหวัดลำพูน และก็มาที่จังหวัดตากค่ะ มารวมตัวกับแม่น้ำวัง ซึ่งไหลมาจากเชียงรายลำปางนะคะ เมื่อรวมตัวกันก็ไหลผ่านจังหวัดกำแพงเพชรไปยังปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ส่วนแม่น้ำยม และแม่น้ำน่านนั้นนะคะ แม่น้ำยมไหลมาจากจังหวัดพะเยาผ่านจังหวัดแพร่ สุโขทัยพิษณุโลก แล้วก็ไปรวมตัวกับแม่น้ำน่านที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งแม่น้ำน่านก็ไหลมาจากจังหวัดน่านผ่านอุตรดิตถ์ค่ะ เมื่อรวมตัวกันที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็ไหลลงไปที่ปากน้ำโพค่ะ ไปรวมตัวกับปิงวังนะคะ ก็กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาจากปากน้ำโพนครสวรรค์นะคะ ไหลลงมาถึงจังหวัดอุทัยธานี ก็มีแม่น้ำสแกกรังไหลมารวมตัวกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ และเมื่อแม่น้ำเจ้าพระยาไหลมาถึงจังหวัดชัยนาทนะคะ ก็จะมีการแยกตัวออกเป็นแม่น้ำอีกสายหนึ่งคือแม่น้ำท่าจีนนะคะ ไหลผ่านจังหวัดชัยนาทสุพรรณบุรีนครปฐมแล้วก็สมุทรสาครไปออกทะเลอ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ และแม่น้ำเจ้าพระยาจากจังหวัดชัยนาทก็ไหลผ่านจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทอง เมื่อมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะมีแม่น้ำป่าสักนะคะไหลเข้ามาสมทบค่ะ ซึ่งแม่น้ำป่าสักนี้มาจาก จังหวัดเลยเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีนะคะ มาสมทบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นก็ไหลผ่านจังหวัดปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และไปออกทะเลอ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพของเรือลากจูงลำเล็กๆค่ะ ลากจูงเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่นะคะ หลายพ่วงเลยค่ะกำลังจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะเกร็ด จังหวัด นนทบุรีนะคะ เพื่อเดินทางขึ้นไปทางเหนือค่ะ ซึ่งบัวบุษบงไม่ทราบว่าเรือเหล่านี้จะเดินทางไปที่ใดนะคะ ถัดจากนนทบุรีขึ้นไปก็จะเป็นปทุมธานีค่ะ นี่คือภาพของเจดีย์เอียง วัดปรมัยยิกาวาสที่เกาะเกร็ดนะคะ ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะทุกคน เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาที่บัวบุษบงนำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบง story ค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ